เรื่องย่อละคร บาปรักทะเลฝัน อุมากร กำพร้าแม่มาแต่เล็ก ทำให้อัดพ่อของเธอ พาเธอมาอยู่กับบังออนแม่เลี้ยง และอรดีลูกสาวของบังออน อุมากรถูกทารุณทั้งร่างกายและจิตใจ ยังดีที่อุมากรมีหมวย เพื่อนรักข้างบ้านที่เข้าใจเธอ เมื่ออุมากรอายุครบ สิบแปด ปี บังออนก็วางแผนที่จะขายเธอให้กับเสี่ย เพื่อหาเงินไปใช้หนี้พนันของอัด หมวยชวนอุมากรหนีออกจากบ้าน และไปอาศัยอยู่กับระเบียบ แม่บ้านใหญ่ประจำรีสอร์ทหรูที่ต่างจังหวัด หมวยกับอุมากรไปสมัครงานที่รีสอร์ทนี้ด้วยกัน อุมากรพบกับศาสตราเจ้าของรีสอร์ท แต่เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของรีสอร์ท ศาสตรามีคนรักคือธีรนันท์ ในที่สุดศาสตราก็รู้ว่าอุมากรเป็นพนักงานในรีสอร์ท และเขาก็ชอบแอบแกล้งเธอเสมอ ศาสตราไม่รู้ว่าตัวเองยิ่งแกล้งอุมากรเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น จนในที่สุดก็เกิดเป็นความรัก อุมากรยังมีป้ากันหา แต่ป้ากันหาเกลียดอัด จึงไม่สนใจใยดีหลาน กันหามีลูกชายคนหนึ่งคือเกียรติกล้า มีอาชีพเป็นช่างภาพโฆษณาและแฟชั่น ศาสตรามีอดีตที่ขมขื่นเรื่องแม่ของเขา เพราะแม่มีชู้ ทำให้พ่อต้องตรอมใจตาย ศาสตราไม่เชื่อในความรัก มีเพียงธีรนันท์เท่านั้นที่เขาไว้ใจ เกียรติกล้าได้พบกับธีรนันท์และตกหลุมรักเธอ แม้จะรู้ว่าเธอมีคนรักอยู่แล้วก็ตาม อุมากรเองก็มีวันลบมาชอบพอ ศาสตราว้าวุ่นใจไม่อยากปล่อยอุมากร อาจรู้จักหมวยว่าอุมากรไปอยู่ที่รีสอร์ท ก็ขอตามไปพบ อุมากรแนะนำให้ศาสตรารู้จักกับอัด ศาสตราเลยรู้ว่าอุมากรเป็นลูกสาวของชายชู้ของแม่เขา ศาสตราคิดแก้แค้นอัดด้วยการขอเธอแต่งงาน โดยศาสตราใช้หนี้พนันแทนอัด และอัดเห็นว่าอุมากรรักศาสตรา ก็วางใจ คิดว่าลูกสาวจะมีความสุข เมื่อได้ใกล้ชิดกัน ศาสตราก็อดไม่ได้ที่จะรักเธอ แต่เขาก็พยายามนึกถึงการแก้แค้น ในที่สุดอุมากรก็รู้ว่า สิ่งที่ศาสตราทำนั้นเป็นเพียงการแก้แค้นพ่อของเธอ แต่เธอก็ยังทุ่มเทความรักให้กับเขา แม้ว่าศาสตราจะทำให้เธอรู้สึกว่าเขาไม่ได้รักเธอ ธีรนันท์กับเกียรติกล้ามาขอยืมสถานที่ในรีสอร์ทถ่ายแฟชั่น อุมากรยิ่งเจ็บช้ำเมื่อเห็นศาสตราดูแลธีรนันท์อย่างรักใคร่ แต่ศาสตราก็ยังไม่วายที่จะหึงอุมากรกับวัลลภและเกียรติกล้า เพราะไม่รู้ว่าเกียรติกล้าเป็นญาติกับอุมากร ศาสตราพาอุมากรไปฮันนีมูนหลังแต่งงานกันลับๆเพื่อเอาใจ แต่อุมากรเลือกที่จะไปกราบป้ากันหาหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน และเมื่อไปถึงบ้านป้ากันหาแล้ว เกียรติกล้าแกล้งทำเป็นหวานกับอุมากร ทำให้ศาสตรายิ่งหึงมากขึ้น อุมากรและศาสตราทะเลาะกันอย่างรุนแรงในคืนหนึ่ง เธอวิ่งเตลิดไปและติดเกาะท่ามกลางพายุ ศาสตราไปช่วยไว้ได้ทัน ทำให้อุมากรป่วยหนัก ศาสตราดูแลอย่างเต็มที่ ข่าวการแต่งงานอย่างลับๆของศาสตรารู้ถึงธีรนันท์ ทำให้เธอต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง และมาช่วยพยาบาลอุมากร อุมากรเห็นความดีของธีรนันท์เลยอยากที่จะลบล้างความผิดแทนพ่อ โดยการขอหย่าและหายไปจากชีวิตของศาสตรา ศาสตราอกหักและไม่สนใจงานแต่งงานที่ธีรนันท์จัดการ อุมากรไปอาศัยอยู่กับระเบียบ แต่อรดีก็ตามไปราวีอุมากร และถึงกับจะฆ่าเธอ อุมากรไม่ตายแต่เจ็บหนัก ระเบียบแจ้งให้กันหาทราบและมารับตัวไปรักษา อุมากรเหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจ และคิดฆ่าตัวตายเพราะความเสียใจ เกียรติกล้าไปหาศาสตราและได้เจอกับธีรนันท์ด้วย เขากล่าวโทษธีรนันท์ที่พลากสามีภรรยา ศาสตราไปเฝ้าอุมากรอย่างใกล้ชิด ในที่สุด ธีรนันท์ก็ขอไปจากศาสตรา เพราะรู้แล้วว่าศาสตรารักอุมากร อุมากรและศาสตราแต่งงานกันอีกครั้ง ท่ามกลางความรัก